สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวงรายวันนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมดูวันต่อวันค่ะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ ขอเริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ไพ่นี้จะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ความรักความสุขดวงการเงินดีเหลือเกินนะคะ เป็นทางเปิดแต่เปิดแค่หมุนเวียนนะคะ อยู่ที่การกระทำของคุณนะ แต่ให้รู้ๆว่าคนคุณเป็นคนมีวาสนาเงินทองลอย การเงินเนี่ยเหมือนลอยหมุนเวียนถึงพอถึงข้าวจะตกก็ไม่ตก ถึงข้าวจะอดก็ไม่อดจะมีหมุนหมุนเวียนเปลี่ยนไปให้คุณได้นะ ตลอดเวลาดวงความรักวันนี้ดีนะคะ ดวงการเงินขยับเขยื้อนหมุนเวียนแต่คุณมีบุญเก่านะที่ได้มาเนี่ย ยังมีอีกเยอะคุณเป็นคนมีวาสนาการเงินมี มีอีกมากมายแต่มันไม่แต่ไม่ได้ลงเพราะว่าแต่ละคนขึ้นอยู่ในการกระทำของแต่ละคนนะคะ ความสุขความสนุกสนานในหมู่เพื่อนคุณใช้ชีวิตของคุณเรื่อยๆใช้ชีวิตแบบคนมีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตแบบมีความสุขไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนว่าแต่การเงินก็แค่หมุนเวียนไปได้ความรักดีคุยได้คุณเหมือนหาความสุขให้ตัวเองได้สบายมากแต่ คุณจะได้รับของกำนันได้รับข่าวดีบุญวาสนามีก็จะได้ ลาภลอยเป็นกอบเป็นกำนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีของคนที่มีบุญกุศลเก่าคนที่ไม่ได้ทำ บาปทำกรรมเนื้ออะไรอย่างเงี้ยคนไม่ได้ คนไม่ได้เห็นแก่เล็กแก่น้อยบางทีอ่ะ การเห็นแก่เล็กแก่น้อยก็จะเป็นการขัดลาภเพราะว่าเนี่ยเขาปล่อยปล่อยมานะคะการเงินของคุณเหมือนคนคุณพกพามาเยอะนะเหมือนคุณเอาติดตามมา มากมายแต่ว่า ให้สังเกตดูแต่แต่ว่าไม่ได้มากอย่างนั้นมือขยิบขยอยทำมาแล้วหายไปตามแต่ว่าบุญใครกรรมมันวันนี้เขามาบอกอย่างเงี้ยแต่คุณตัวคุณนะชีวิตคุณมีความสุขพอคุณเหมือนใครคนเห็นคุณหน้าเศร้าก็ช่วยเหลือเลี้ยงดูแบ่งปันความคุณลำบากก็มีคนเห็นอกเห็นใจนะคะวันนี้ก็ถ้าจะถามถือเป็นวันดีเลยเป็นโอกาสของคุณ คนมีบุญทำให้ถูกคุณจะได้กอบโกยได้จะได้นั่นได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำหรือว่าคุณจะเลือกเป็นความรักความรักที่เจอกันก็วันนี้อบอุ่นดีเรื่องในครอบครัวอบอุ่นดีนะคะเรื่องความรักดีการเงินก็จะมีเก็บมีใช้มีอะไรแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับก็บอกมาตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของคุณนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ อืม คนเกิดวันจันทร์เสน่ห์บารมีละเหมือนดวงเศรษฐีนีเปิดก็หมายถึงคนที่ตกก็จะดีขึ้นมันถึงว่าคุณลำบากลำบนยังไงแต่ก็ไม่ได้ลำบากมากเพราะดวงเปิดของดวงเศรษฐีนีดวงเสน่ห์ดวงคนมีเงินดวงคนที่แบบว่ามีเงินมีทองมีมีอะไรให้ใช้ ความหมายที่มีให้ใช้เหมือนว่าบางคนก็มีวันต่อวันในไพ่ดูรายวันแต่วันเนี้ยคือวันดีคุณก็ คุณใช้ชีวิตของคุณแบบมีความสุขฉันนี่เป็นเจ้าหญิงฉันนี่เป็นเศรษฐีเนื้ออะไรฉันมีพร้อมฉันอยากได้อะไรก็ได้นะคะแต่ไพ่อันนี้เปิดมามันอันตรายกับตัวเองนะคะดวงเศรษฐีบางครั้งก็ไม่ใช่มาทุกวันนะคะก็คุณก็ให้ คุณตัวของคุณเองคนเกิดวันจันทร์ เหมือนถ้าคุณมีดีไม่ได้ เนี่ยดวงอันนี้เปิดแล้วคุณมีดีไม่ได้คุณเที่ยวคุณเตะคุณหาความสุขคุณไม่ได้คิดถึงวันข้างหน้าเตือนไว้นะคะไพ่วันนี้มีเสน่ห์มีใครเหมือนว่าใครก็ยำเกรงเหมือนคนมีอำนาจวาสนามีความสุขพอพอคุณได้ความสุขอันเนี้ยคุณก็หลงตัวเองนะคะคนเกิดวันจันทร์ใช้อารมณ์ใช้อารมณ์ตั้งสติให้ดีเพราะคุณมีกรรมไปตามติดตัวนะคะ มีกรรมตามติดตัวใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช้จ่ายไปแป๊บเดียวคุณเครียดแล้วอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้หรือให้ระวังสุขภาพตอนนี้คุณให้สังเกตนะวันนี้ก็ได้อาจจะวันที่ผ่านมาเนี่ยคุณกินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดเนี่ยมีพลังตัวคุณนะถึงจะมีพลังถึงจะมี บุญมีดวงเศรษฐีมีเสน่ห์ในตามวันตามราศีของคุณ คุณใช้ชีวิตของคุณ คุณเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตตัวเอง คุณไม่มานอนทุกข์ไม่มาอะไร ถ้าเรื่องจะเผชิญคุณก็เผชิญ คุณก็เผชิญแค่ต่อหน้าต่อวัน พอเสร็จแล้วน้ำตาคุณก็แห้งไวอะไรอย่างนี้นะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ให้รู้เลยว่าตัวคุณเนี่ย กำลังสุขๆอยู่เดี๋ยวพลังกรรมตามมาแล้ว เดี๋ยวมีข่าว เดี๋ยวเจ็บป่วย เดี๋ยวมีเรื่อง เดี๋ยวเดือดร้อน มันเป็นกรรมจะต้องสูญเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็หยอดเงินให้ทาน ทำทาน เติมน้ำมันตะเกียงอะไรให้บ่อยๆนะคะ จะได้ล้างกรรมได้อะไรอย่างนี้นะคะ นะคะ ถือว่าเป็นวันดีของคุณวันนี้วันเสน่ห์อำนาจวาสนา แต่อย่าลืมว่าไพ่นี่ดูวันเดียวนะคะ วันพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนก็ได้ เพราะวันนี้ถึงคุณจะมีโชคดีหรืออะไรก็คุณตั้งสติ ขอให้คิดถึงวันข้างหน้ามั่ง คุณ ไม่ได้คิดถึงวันข้างหน้า คุณคิดว่าวันนี้ฉันดี ฉันล้นเหลืออะไรอย่างเงี้ย แล้ววันข้างหน้าจะเป็นไง ไม่ คุณก็มีพอมีเรื่องคุณถึงจะเครียดเท่านั้นนะคะ แต่พลังกรรมตามนะคะ พลังกรรมตาม ทำบุญใส่บาตรหรือว่าถวายสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรตัดเวรตัดกรรมสักที จะได้เบาบางลงมั่งนะคะ เนี่ยพลังงานตามไม่ติดเลย ไม่ปล่อยเลย ไม่ใช่ไม่ติดไม่ปล่อยเลยนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์วันนี้ค่ะ เริ่มต้นดีแต่ว่าเตือนสติว่าถึงคุณจะมีสุขยังไงคุณก็ลึกๆก็มีเรื่องเดือดร้อนอยู่นะคะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ไพ่ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ คนเกิดวันอังคารจะได้รับข่าวดีนะคะ จะได้รับข่าวดี ได้รับชัยชนะ ได้รับเรื่องดีๆจากทางไกลนะคะ เจ้าที่เจ้าทางไหว้ให้ดีนะคะ จะเปิดพลังทรัพย์ให้คุณนะ มีเหรียญยังซ่อนอยู่จะได้หรือไม่ได้อยู่การกระทำของคุณนะ คนเกิดวันอังคาร มีเจ้าที่ มีปู่โสมเฝ้าทรัพย์ มีคุณมีสมบัติแต่เขาไม่เป็นสมบัติที่เขาไม่ค่อยให้คุณออกมาใช้ แต่เขาไม่ให้คุณลำบาก พอคุณจะลำบากเท่านั้นคุณก็มีมานะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำให้ได้ คุณต้องทำให้ได้นะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยต้องสู้ไปทุกอย่าง แต่คุณจะทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือหนุนหลัง หนุนหลังคุณช่วยเหลือคุณนะคะ คุณยังเดินหน้าไปอีกไกลที่ทางที่คุณเดินเนี่ย คุณก็เหมือนว่า วันนี้มันมีข่าวดี มีความสำเร็จ มีแสงสว่างให้นะ สิ่งที่คุณจะมุ่งไปทางไกลเนื้องานที่คุณจะทำเนื้ออะไรเนี่ย คุณทำอะไรก็มีคนหนุนหลังนะคะ วันนี้ถือเป็นวันดีของคุณ วันดีของคุณนะคะ คุณต้องทำรับ บอกว่าเจ้าที่เปิด ก็ไหว้ขอเจ้าที่เปิดให้หน่อย ฉันลำบากเหลือเกิน เปิดทางให้หน่อย เปิดเจ้าที่เนี่ย ไหว้ตรงต้นไม้ใหญ่นะ ถ้าคุณมีต้นไม้ใหญ่คุณก็ทำ คุณก็ไหว้สิ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เขาให้ทรัพย์เป็นบางคน คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล ทำงานได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ คือว่า จะมีความรัก จะเจอคนรัก ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวคนโสดนะคะ คนรักจะเจอเข้ามาหาจะได้เจอคนมียศมีศักดิ์อะไรเงี้ย ในวันนี้ถ้าพ้นวันนี้ ถ้าพ้นจากวันนี้ไปก็ตามแต่วันที่จะทายจะทักนะคะ พอไพ่นี่เขาเปิดมาให้ดูแค่วันต่อวันนะคะ วันนี้ถือเป็นวันดีของคนเกิดวันอังคาร ถ้าใครได้อ่านได้เจอก็วันนี้คุณฟังแล้วกลางคืนคุณตั้งน้ำไว้ที่บ้านหนึ่งแก้ว เวลาเทวดามาหาเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนเขาจะได้ดื่มได้กิน คุณจะได้อุดมสมบูรณ์ แล้วก็คุณมีโอกาสคุณหวังอะไรความหวังความยิ่งใหญ่อะไรเนี่ย โชคลาภเนื้ออะไรกำลังจะเข้ามาเนี่ยนะคะ ความสำเร็จ บางคนก็เรื่องการงาน บางคนก็เรื่องการเงิน บางทีความสำเร็จได้เดินทาง ตามแต่ว่าจะอะไรม้ามีปีกอย่างนี้นะคะ เป็นราชาที่แบบเป็นนักรบ เป็นนักที่ต่อสู้ คุณ คุณเลือกมาว่าคุณจะ จะทำแบบไหนอะไรนะคะ เช่น เช่นว่าคุณนับถือศาสนาอะไร คุณจะไหว้เจ้าที่ขอเปิดขอทางหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ตามแต่บุญแต่วาสนา แต่อย่าลืมว่าเปิดวันนี้วันเดียวนะคะ วันดีของคุณค่ะ คนเกิดวันอังคาร ต่อมาของคนเกิดวันพุธค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธนะคะ ไพ่ดูวันต่อวันค่ะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ เดี๋ยว ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธด้วยนะคะ ลืมอนุญาต ขออนุญาต อืม คนเกิดวันพุธเหมือนกัน เจ้าที่เปิดทางนะ เนี่ยคุณได้อันนี้ได้เปิดดวงจากเจ้าที่เลยนะ อันเนี้ยเจ้าที่เปิดทางความสุข คุณมีเจ้าที่หรือผีบ้านผีเรือนหรืออะไรเนี่ยเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เหมือนอะไรจะเปิดเปิดทางแบบเนี้ยเปิดโชคเปิดลาภให้คุณทำให้ถูกให้ต้อง ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงความรักรักครั้งเก่า คุณจะได้เจอเหนือความสุขที่คุณรอคอยบางทีคุณก็มีอะไรแน่นอยู่ในอกเหมือนฝันไว้รักที่แอบรักเขาอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะหมุนเปลี่ยนของคุณไปคุณก็จะเหมือนได้ได้พบเจอเจอแค่เจอแค่เห็นแค่มีความสุขชีวิตวันนี้คุณก็เหมือนราชาหนึ่งถ้วยเจ้าชายหนึ่งถ้วยชีวิตขอให้ได้เที่ยวได้เตะได้ปล่อยอารมณ์ได้ไปทางไหนเนี่ยคุณก็มีความสุขของคุณนะคะ ของคนเกิดวันพุธวันนี้ก็ถือเป็นวันดีค่ะ โชคลาภอยู่ที่การกระทำของคุณนะคะ การกราบการไหว้อาจจะไม่ใช่เจ้าที่ก็ได้อาจจะเป็นผีเรือนก็ได้ผีบ้านผีเรือนนะคะ อยู่ในบ้านหรือว่าอาจจะเป็นบรรพบุรุษของคุณจะเป็น พ่อแม่ผู้ล่วงลับปู่ย่าตายาย คุณขอได้ทั้งนั้น เพราะคุณมากับสิ่งที่ไม่ได้เห็นตัวตนเขาเปิดเขาจะให้เขาครองสมบัติของโชคของลาภคุณไว้เยอะนะคะ ของคนเกิดวันพุธวันนี้ดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างค่ะ คนเกิดวันพฤหัสวันนี้ทุกข์ร้อนอยู่ในอกนะ ความทุกข์ความร้อนอยู่ในอกระวังของจะหายหรือคุณต้องปลงบางครั้งอะไรมันจะเสียก็ต้องเสียบางทีก็ผิดหวังคิดมากน้อยใจตามแต่ว่าจะไปตรงกับของใครแต่เป็นคนที่คิดมากคุณแบบว่าคุณปลงเสียบางครั้งได้ยินอะไรก็เหมือนไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยมั่งนะคะ ราชาหนึ่งหนึ่งดาบแต่คุณนั่งบัลลังก์นะคนหนุ่มชีวิตคุณกำลังชีวิตต้องต่อสู้คุณอยู่ในบัลลังก์ไม่ว่าจะเรื่องอะไรคุณไม่ท้อถอยเรื่องงานเรื่องอุยโทษค่ะ ขอโทษนะคะ เรื่องงาน มือไปโดนขอโทษทีเรื่องงานเรื่องการอะไรเนี่ยคุณเหมือนฝ่าฟันไปได้ทั้งนั้นนั่งบัลลังก์มีแต่คนเกรงกลัวนะคะเหมือนไม่เกรงเหมือนเราก็ไม่ได้เราไม่ได้ไปทำอะไรเหมือนว่าไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นลูกเป็นเจ้านายก็ลูกน้องก็ยำเกรงเกรงกลัวถ้าเป็น ลูกน้องก็เจ้านายมีความเกรงอกเกรงใจและเห็นความดีของคุณคุณได้นั่งบัลลังก์คุณจะอาจวันนี้ทำดีการเลื่อนตำแหน่งถึงไพ่วันนี้เขายังไม่ได้เลื่อนแต่เขาเพ่งเล็งคุณไว้ว่าเออนี่ทำดีถึงกำหนดได้เลื่อนย้อนเลื่อนตำแหน่งให้คุณอะไรอย่างนี้นะคะ คุณเป็นหญิงเก่งบางครั้งคุณก็เย่อหยิ่งเกินไปนะทะเยอทะยานเย่อหยิ่งคุณคิดว่าคุณเนี่ยคุมได้และคุณปราบสัตว์ใหญ่คุณปราบของดุคุณอะไรเนี่ยคุณปราบได้แต่คุณรู้ไหมว่าบางครั้งน่ะเราก็เชื่อใจอะไรไม่ได้เราคิดว่าเราเก่งแต่เขาบอกว่าคุณอย่าประมาทนะคุณเพราะว่าคุณมีเนี่ยเจ็ดดาบอยู่ทางเนี้ยเขาไม่ให้คุณประมาทไม่ให้ไว้ใจเพื่อนฝูง คู่ใกล้ชิดหรือใครแล้วแต่ไม่ให้ไว้ใจไพ่วันนี้นะคะบางทีก็จะโดนทรยศหักหลังได้นะคะให้ต้องทำใจด้วยนะคะของคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์ค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์นะคะไพ่นี้ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ อืมคนเกิดวันศุกร์ สองดาบความต่อสู้ความเข้มแข็ง คุณวันนี้ในอารมณ์ของคุณน่ะเขาบอกเลยไม่ให้คุณไฟให้คุณวางดาบแล้วปลงไม่ใช่ถือดาบไฟเที่ยวจะไฟกับคนไปเรื่อยจะทะเลาะกับคนไปด้วยคุณปลงแล้วคุณมองไปให้มองเงาตัวคุณเองก็เหมือนว่าคุณพิจารณาไม่ว่าจะมีปัญหากับใครเรื่องกับใครให้มองแล้วก็ปลงหรือว่ามองแล้วพิจารณาว่าผิดหรือถูกเป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะเขาเป็นเพราะใครหรือเป็นอะไรชีวิตถึงมีแบบนี้คุณมีความเศร้าสร้อยมีพลังกรรมที่คุณมีเรื่องมีราวกับเขาพลังกรรมตามคุณอยู่นะคะ คุณเป็นหญิงเก่งนะแต่คุณก็อย่าลืมสัตว์ใหญ่ที่คุณคุมได้เหมือนคุณคุมสามีคุณคุมภรรยาคุมญาติพี่น้องคุมลูกหลานอะไรได้แต่คุณอย่าลืมระหว่างเนี่ยเขาทำจ๋องเวลาคุณมีกำลังแต่คุณอย่าเผลอคุณลุกเขาอาจจะแว้งกัดคุณก็ได้นะคะเพราะคนเกิดวันศุกร์วันนี้ไม่ต้องไว้ใจใครอันไหนอภัยได้ก็อภัยอันไหนปลงได้ก็ปลงอย่าคิดแต่จะสู้อย่างเดียวสู้รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไปก็แพ้ก็ยังจะสู้จะหาสีมืดมนเนี่ยคือพลังกรรมของคุณสองดาบเนี่ยคุณสู้คุณก็แพ้คุณมีแต่หมอกมีแต่เมฆแต่หมอกคุณต้องนั่งนั่ง ปรงนั่งอะไรไม่งั้นคุณก็จะแพ้ภัยคนเกิดวันศุกร์คุณอย่าไปทำร้ายใครอย่าไปคิดทำอะไรกับใครหรืออย่าไปเหมือนไปติไปเตียนไปด่าไปว่าใคร เข้าตัวหมดนะคะไพ่ตัวนี้นะนะคะเขาบอกว่าเรื่องอะไรให้เก็บในใจนี่ไงเขาบอกให้ปลงนะสิ่งที่คุ้มครองตัวคุณถ้าคุณไม่ถือไม่จำศีลไม่ถือศีลไม่ปลงเรื่องอะไรก็จะช่วยคุณลำบากนะคะคุณยังเข้มแข็งต่อสู้คุณคิดว่าคุณต่อสู้ได้นะคุณก็จะลำบากเพราะมีเงามีเมฆแล้วนี่คือ เรือสีจำศีลก็เหมือนจะต้องเขาต้องเข้าไปจำศีลไป อยู่ในเหมือนนะอยู่ทั้งกลางทุ่งกลางจะเหน็บจะหนาวจะอะไรแล้วแต่เขาก็ต้องชีวิตคุณเหมือนถ้าคุณไม่ปรงหรือว่ากรรมมันตามมามันก็ลำบากอกลำบากใจหาความสุขไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณให้คุณปรงแล้วให้คุณไม่ไฟกับใครคุณอยู่เฉยๆทำอยู่เฉยๆอย่าประมาทในคนที่ใกล้ตัวนะคะอย่าประมาทคนใกล้ตัวคุณเผลอคุณลุกปุ๊บอาจจะแว้งกัดก็ได้เหมือนหมีตัวนี้เนื้ออะไรอย่างนี้นะคะแต่คุณนะเป็นคนเนี่ยเข้มแข็งเอาอยู่ทุกอย่างแต่ว่า ชะตาเหมือนคนมีพลังกรรมนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องมาที่มาคุ้มก็ยังมีสีหมองเพราะฉะนั้นให้ตั้งสติทำให้ดีทำแต่สิ่งดีๆค่ะของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ โอ้ดีจังเลยไพ่เศรษฐีไพ่เศรษฐีนีเปิดนะคะดวงเปิดของคนเกิดวันเสาร์แค่เปิดไพ่ใบนี้คุณราบรื่นการเงินการทองคุณสบายอกสบายใจการเงินไม่ขัดสนมีความสบายใจมีสิ่งดีๆนะคะ อืมชีวิตคุณจะเปลี่ยนเคยลำบากลำบนอยู่ดีๆก็วันนี้ก็นะถ้าถ้าได้ฟังแล้วก็ทำไปทางไหนที่คิดว่ามันจะดีก็ทำเนี่ยเปลี่ยนชีวิตคุณเลยคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใครทำร้ายคุณก็ไม่ได้นะคะใครทำร้ายคุณก็ไม่ได้ดวงชะตาของคุณดวงเศรษฐีคุณต้องไปดู ตามราศีปีเกิดของคุณหรือเดือนเกิดของคุณนะคะคุณอาจจะถูกหวยรวยรางวัลก็ได้ทายได้ไพ่อันนี้นะดินน้ำลมไฟ คือมีครบทุกอย่างมีเทพคุ้มครองในตัวคุณคุณมีจิตใจที่งดงามคุณก็จะได้ดีดวงคนมันจะมีเป็นเศรษฐีก็เศรษฐีบุญเก่ามันเปิดเป็นโอกาสนะคะอย่าลืมที่ทักทายไม่ได้หลายวันเลยวันต่อวันคุณรับไว้ให้ได้นะคะคุณรับไว้ให้ได้น้อมรับไว้ให้ได้นะคะแต่พลังเนี่ยถึงยังไงคุณก็มีพลังที่ไม่สบายใจให้ระวังคนแทงข้างหลังการเจ็บป่วยนะถึงเนี่ยคุณมีพวกเนี้ยสิ่งล้อมการเงินคุณดี ติ่งเทพติ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวคุณดีแต่พลังกรรมของที่มองไม่เห็นคนแทงข้างหลังคนเหมือนคนใกล้ตัวที่คุณไว้ใจที่สุดก็แทงข้างหลังหรือเมฆหมอกอันดำๆมาหรือจะเสียเงินเสียทองหรือจะทำอะไรเนี่ยจะมีข่าวเศร้าๆไม่สบายใจหาคุณนะคะให้คุณคิดให้ถูกก็เหมือนว่าคุณก็มีที่พึ่ง ทำคุณไม่ได้เขาก็ทำบริวารคุณเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไหว้พระสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรหรือตัดเวรตัดกรรมเสียเพราะมาบ่อยเหลือเกินนะเนี่ยคือว่าดวงจะดีก็พอถึงพอคุณจะมีกินมีดีๆก็ มาดึงคุณเงินอยู่ในกระเป๋าพอจะอยู่ก็จะมีเรื่องต้องฟักออกอะไรอย่างเงี้ยไพ่นี้เปิดวันต่อวันแต่ดูรู้สึกว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยแข่งพอเปิดเนี่ยเปิดไพ่เศรษฐีนีคุณนะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรก็ได้ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนเนี่ยชีวิตกำลังจะเปลี่ยนมีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพียงแต่คุณใช้สติแต่คุณนะถ้าบางคนคุณสังเกตทำไมอ่ะ บางคนเขาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขาเลยเขาก็อยู่ของเขาเรียบๆธรรมดาเขามีกินมีใช้เขาชีวิตที่พอเพียงแต่บางคนก็เหมือนว่ากำลังจะดีพลังเจ้ากรรมนายเวรก็มาด้วยการเจ็บป่วยมั่งการที่เรามองไม่เห็นนะในสิ่งที่มืดมืดมนมนนะคะถวายยาให้พระมั่งอะไรมั่งอาจจะแก้ได้หรือตัดกรรมตัดเวรตัดกรรมตัดไปที่เราไม่รู้ว่าเราทำกรรมมากี่ภพกี่ชาติหรือว่าเราทำชาตินี้ชาติไหนตัดให้มันหลุดไปนะคะของคนเกิดวันเสาร์ถึงไงวันนี้ก็วันดีมีแค่ว่าจะได้พอพอเสร็จแล้วที่จะได้รับของกำนันเนื้ออะไรแต่จะได้รับเรื่องร้ายๆดีมากเกินไปก็มีแต่คนอิจฉาชิงดีชิงเด่นนะคะขอให้มีความสุขทุกคนนะคะคนเกิดวันเสาร์ทำให้ถูกให้ต้องขอให้โชคดีมีรางวัลนะคะ